เดี๋ยว ผมก็เกริ่นนำประมาณนี้ก่อนว่ามันใช้ได้ผลนะไอตัวเนี้ยกระแตเขาก็ไม่สามารถเข้าได้ ถ้าเจอ shorebird เข้าไป สวัสดีครับ ผมอาจารย์โหม่งครับ วันนี้เรามาพบกันอีกครั้งใน อี พี ที่ ยี่สิบห้า นะครับศัตรูของนกนางแอ่น อันดับที่ห้า ให้เพื่อนๆทายนะครับ คืออะไร ก็รออากาศต่อให้แต่กระแตนั่นเองนะครับ หลายคนสงสัยว่ากระแตมันเป็นศัตรูของนกนางแอ่นด้วยหรือ ทำไมถึงเป็นศัตรูของนกนางแอ่นนะเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ กระแตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดเล็กนะครับ นะมีลักษณะโดยรวมคล้ายกับกระรอก ซึ่งเป็นสัตว์ที่อยู่ในอันดับ สัตว์ฟันแทะ ไอสัตว์ฟันแทะนี่คือกระรอกนะครับ โรเดนเทีย รวมทั้งพฤติกรรม ความเป็นที่ความเป็นอยู่คล้ายกัน กระแตจะมีปากยื่นยาวกว่ากระรอก มีฟันเล็กหลายซี่ กระแตนี่เขาจะไม่เป็น ไม่เป็นสัตว์ฟันแทะนะครับ กระแตยังแบ่ง ยังแบ่งฟันออกได้ดังนี้ครับ ฟันตัดสี่ซี่ที่ขากรรไกรบนและหกซี่ที่ขากรรไกรล่าง จึงไม่สามารถที่จะกัดแทะ ผลไม้หรือไม้เปลือกแข็ง อย่างกระรอกได้ และมีนิ้ว ที่ขาคู่หน้าห้านิ้วครับ ใช้ในการหยิบจับได้ดี กระแตมีขนปกคลุมลำตัวสีเขียว หรือสีน้ำตาลนะครับ เหมือนกับกระรอก มีหางยาวประมาณ สิบสองถึงสิบเก้า เซนติเมตร กระแตนั้นหากินทั้งบนพื้นดิน โคนต้นไม้ และบน บนต้นไม้นะ กินได้ทั้งพืช และสัตว์ขนาดเล็ก อย่างแมลงหรือหนอน เป็นอาหาร โดยมากจะหากินในเวลากลางคืนนะครับเพื่อนๆ และอาศัยอยู่ตามลำพังเพียงตัวเดียว แต่บางครั้งก็พบอยู่ด้วยกัน สองถึงสาม ตัว หรือเป็นฝูงเล็กๆ ออกลูกครั้งละ สองถึงสาม ตัวนั่นเอง ส่วนเขาก็จะเป็นอาหารของกระแตเนี่ยนะครับ เขาก็จะเป็นอาหารของ สัตว์ที่กินเนื้อขนาดใหญ่กว่า เช่นชะมด อีเห็นแมวป่าหรือนกล่าเหยื่ออย่างเช่นเหยี่ยวหรือนกอินทรีนั่นเองนะครับ กระแตกระแตกระจายพันธุ์อยู่ทั่วไปในป่าทวีปเอเชีย แถบเอเชียใต้ เอเชียอาคเนย์มีทั้งหมด สิบเก้า ชนิด ห้า สกุลแบ่งเป็นสองวงนะครับ อันนี้ผมไม่ลงลึกมากนะ พอรู้พอ พบในประเทศไทยมีห้าชนิดด้วยกัน ชนิดแรก กระแตเหนือ ชนิดที่สอง กระแตใต้หรือกระแตธรรมดา ชนิดที่สาม กระแตเล็ก นะครับ ชนิดที่สี่ กระแตหางขนนก ชนิดที่ห้า กระแตหางหนูนะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันละ กระแตกินนกนางแอ่นได้ไหมเพื่อนๆว่าเขากินได้ไหมแน่นอนเขากินได้แน่ <laughs> คำตอบคือกินได้นั่นเองกระแตเป็นสัตว์ที่กินได้ทั้งพืชและสัตว์ โดยโดยอาหารโปรดของพวกมันก็คือรวมนกนางแอ่นตัวเล็กๆนั่นแหละครับ โดยเฉพาะลูกนก หรือไข่นก นะครับ นอกจากนั้นยังอาจจะกิน สัตว์เลื้อยคลานขนาดเล็กเช่นแมลงด้วย แล้วก็ ทำไมท่านถึงไม่เห็นร่องรอยของพวกกระรอกกระแต การไม่พบร่องรอยของกระแตที่มากินนกนางแอ่นอาจเป็นหลายเหตุผลดังนี้นะครับ กระแตฉลาดและมีความระวังตัวสูง เป็นสัตว์ที่อ่านะมีความระวังตัวสูงนะพวกมันจะ พวกมันมักจะเลือกที่จะล่าเหยื่อในที่ที่ปลอดภัยและเงียบสงบ และพยายามที่จะไม่ทิ้งร่องรอยให้เห็นเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกศัตรูคุกคาม ขนาดตัวที่เล็กของนกนางแอ่น นกนางแอ่นที่มีขนาดตัวเล็กเมื่อเทียบกับกระแตดังนั้นร่อง ร่องรอยที่เหลือจากการถูกกินอาจไม่ชัดเจนหรืออาจจะถูกทำลายไปโดยปัจจัยอื่นๆเช่นมด แมลงที่อยู่ในบ้านนกนะครับ และสัตว์อื่นๆการกินที่รวดเร็ว กระแตสามารถกินเหยื่อได้อย่างรวดเร็วทำให้ไม่เหลือร่องรอยนะครับหรือเหลือน้อยมาก การกินที่ การกินที่บริเวณสูงรังนกนางแอ่นมักจะสร้างอยู่บริเวณที่สูงเช่นไม้ตีรังทำให้การสังเกตเห็นร่องรอยเนี่ยทำได้ยากนะเพื่อนๆก็ต้องคอยหมั่นสังเกตดูนะ ทีนี้ อันนี้ผมก็เล่ามาจากประสบการณ์โดยตรงนะ วันผมจะเข้าไปตัดรังนกเนี่ยครับผมกับครูแอร์เข้าไปแล้วก็เห็นเจ้ากระแตตัวเนี้ยผมไม่ทราบเข้าไปทำอะไรตอนแรกนึกว่าหลงเข้าไปไม่ใช่แล้วนะ นะครับ เขาต้องมีวัตถุประสงค์ในการเข้าของเขาไปเข้าไปนั่นแหละคือเขาก็ไปกินไข่กับลูกนกของคุณนะต้องระวังด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูวิธีสังเกตกัน วิธีสังเกตว่ามีกระแตมากินนกนางแอ่นหรือไม่ ข้อแรกนะครับ สังเกตพฤติกรรมของนกนางแอ่นหากนกนางแอ่นในรังมีพฤติกรรมผิดปกติเช่นตื่นตกใจง่ายหรือมีจำนวนลดน้อยลง อาจเป็นสัญญาณว่ามีสัตว์นักล่าเข้ามาก่อกวนนะครับ แล้วก็ตรวจสอบรังนก หากพบ ร่องรอยการถูกกัดแทะรอยเลือดหรือเศษขนนกในบริเวณรังนก อาจเป็นหลักฐานบ่งชี้ว่ามีสัตว์มากินนกนางแอ่นอย่างแน่นอนนะเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับเวลาเข้าในบ้านนกเนี่ย เราลองสังเกตดูว่าเอออย่างที่ผมบอกไปเบื้องต้นเนี่ยมี มันเข้าลักษณะไหมถ้ามีก็ ไอ้เจ้ากระแตเนี่ยหนึ่งในนั้นแหละเข้าไปแล้ว แล้วก็ต่อมาติดตั้งกล้องวงจรปิดอันนี้ช่วยได้ครับ การติดตั้งกล้องวงจรปิดในบริเวณที่พบปัญหาจะช่วยสามารถ สังเกตพฤติกรรมของสัตว์ต่างๆได้อย่างใกล้ชิดและชัดเจนมากขึ้นนะ อันนี้เพื่อนๆสามารถ ติดได้บริเวณ รอบบ้านนกแล้วก็ข้างในบ้านนกด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะ คอยดูเรื่องของความปลอดภัยต่างๆให้กับนกนางแอ่นนะ และเพื่อตัวคุณเองด้วย เวลาเข้าไปก็ต้องระวังนะฮะ คอยดูที่พื้น คอยดู เงยดูบนไม้ตีรังให้ดีนะครับ ว่ามีพวกศัตรูนักล่าเข้ามาไหม มาทีนี้มาว่าในเรื่องของ วิธีป้องกัน อันนี้สำคัญมากครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆมีวิธีป้องกันที่ดีเนี่ย เพื่อนๆจะไม่เจอเขา อยู่ข้างในบ้านนกเลย ผมจะบอกให้ เพราะว่าอันนี้ผมก็ใช้งานมาแล้วอ่ะมันมีอะไรบ้างเรามาดู หนึ่ง อุดรูรั่วนะครับ ตรวจสอบการตรวจสอบไอ้พวก ผนัง กำแพง แล้วก็ไอ้ตัวอาคารบ้านนกของคุณว่ามันมีรูรั่วต่างๆไหมนะครับ หรือมีช่อง นะ ช่องทางนี่ที่เขาจะเข้าไปได้ไหม ถ้ามันมีช่องทางก็ปิดนะครับ ใช้วัสดุโป๊ปิดอุด นะครับ มาป้องกันไม่ให้กระแตเข้าไปแล้วสัตว์เลื้อยคลานอย่างอื่นด้วยนะ อันนี้ก็สำคัญนะครับ อุดรูรั่วต่างๆของอาคาร ข้อต่อมาติดตั้งอุปกรณ์ป้องกันศัตรูนกนางแอ่นที่คุดที่คิดค้นโดยครูแอร์นะวันนี้ครับ ครูแอร์ไม่ได้มา <laughs> ไม่เป็นไรละผมก็ อันนี้ครูแอร์ก็คือได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์อันนี้มานะครับ เป็นเรียกว่า Shockbird สามารถ ป้องกันศัตรูนกนางแอ่นได้ นะ ครบเครื่องเลยฮะ ทุกรูปแบบนะ เขาไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เลย นะ เป็นวิธีป้องกันที่สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ได้ผลจริง อันนี้ อันนี้ผ่านการ ขอสิทธิบัตรมาแล้วนะครับ ก็กว่าจะได้ก็สองปีนะ ครูแอร์ก็ใช้เวลาคิดค้นเพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยว ผมก็เกริ่นนำประมาณนี้ก่อนว่ามันใช้ได้ผลนะ ไอตัวเนี้ยกระแตเขาไม่สามารถเข้าได้ ถ้าเจอ Shockbird เข้าไป แล้วก็ อ่า ไอ Shockbird นี่มันเป็นยังไงเดี๋ยว อี พี ถัดๆไปเดี๋ยวผมจะเชิญครูแอร์มาอธิบายให้ฟังนะเจ้าของลิขสิทธิ์นะ ช่วยได้มากเลยครับ มันจะทำให้คุณไม่เสียเวลาด้วย แล้วก็ป้องกันในพวกเนี้ยศัตรูของนกนางแอ่นนะครับ มันก็จะทำให้ บ้านนกของคุณเนี่ย มีรังนกแล้วก็ลูกลูกนก ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ไม่เสี่ยงกับไอ้พวกศัตรูรบกวนต่างๆ ครับ อ่า ไอ้กระแตที่เข้าไปนะครับ ที่ที่ผม ที่อาจารย์เข้าไปเนี่ย ไปพบเจอเขาในบ้านนก เพราะว่าตอนนั้นเนี่ย เครื่อง Shockbird เสีย นะครับ ไอ้ตัวนี้มันเลยเข้าไปได้ นะฮะ แล้วหลังจากนั้นไม่นานพอพอเอา Shorebird มาติดตั้งผู้ ผมเจอปุ๊บผมก็ใช้สวิงจับออกต้อนกันจับกับหัวจับออกไปนะครับ แล้วก็ เอาไปปล่อยในเขตอภัยทานนะผมก็ไม่ทำร้ายเขาหรอก แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ติดตั้ง Shorebird นะเพราะมันเสีย นะครับ พอติดตั้ง Shorebird ทีนี้สบายตัวเลยครับเราก็ไม่ต้องไป คอยระแวดระวังไอ้พวกศัตรูนกนางแอ่นนะนะ ให้เครื่อง Shorebird ทำงาน ให้คุณนะเป็นยามรักษาความปลอดภัย ครับ อันนี้ประสบการณ์โดยตรงเลยนะไอ้กระแตนี่แหละเข้าไปผมเห็นกับตาเลยผมเลยเอามาทำคอนเทนต์เพื่อให้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับท่านไหนที่เจอศัตรูนกนางแอ่นรบกวน หรือว่าไม่รู้จะไปปรึกษาใครทำบ้านนกมาอย่างดีแล้วก็ นะโดนพวกศัตรูรบกวนก็ปรึกษากันเข้ามาได้ครับช่องอาจารย์โหม่งแวยินดีนะให้ความช่วยเหลือเพื่อนๆทุกคนนะแล้วก็ เอไอ Shorebird เป็นไงก็ นะ LINE มาถามได้นะครับ LINE โอ เอ นะ นะครับ ไอสิ่งพวกนี้ผมกับครูแอร์ก็ ช่วยกันคิดแล้วก็ นำนวัตกรรมการประดิษฐ์เนี่ยมาช่วยเหลือเพื่อนๆเพื่อให้มือใหม่ นะทั้งหลายที่หรือมือเก่านะที่มีบ้านนกอยู่แล้วเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาประสบพบเจอปัญหาเรื่องพวกนี้เลยท่านจะเข้าบ้านนกได้อย่างปลอดภัยเลยแล้วก็จะมีความสุขกับการทำบ้านนกนะครับ นะสำหรับ อี พี นี้ ถ้าคิดเป็นประโยชน์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ มีข้อสงสัยก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะครับ ว่าเออไออุปกรณ์ป้องกันศัตรูนกแอ่นเนี่ยเป็นยังไง นะช่วยได้จริงไหมไม่เห็นผลที่ดีขึ้นเด่นเหมือนเดิมฮะของจริง <laughs> นะช่วยได้แน่นอนนะครับแล้วก็ ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์แล้วก็หากมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์กันได้แล้วก็ ติดตามต่อไปนะครับใน อี พี ต่อไปว่าศัตรูของนกแอ่นจะเป็นชนิดอะไรครับผมสำหรับ อี พี นี้ผม อขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย